หลายคนเห็นแล้วงงนะคะ ว่าตกลงแล้วนี่เป็นพืชหรือว่าสัตว์กันแน่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่านี่มันเป็นนกฮูกพันธุ์อะไรทำไมถึงตัวจิ๋วแล้วก็มาอยู่บนพื้นดินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นพันไม้พิศวงวงไทยทอง หรือว่าพิศวงตานกฮูก ซึ่งชาวบ้านพบเมื่อปี 2557 ตอนนี้กำลังงอกขึ้นมาอวดโฉมเป็นจำนวนมากที่ดอยหัวหมด ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ติดกับถนนเส้นทางจากตัวเมืองอุ้มผางไปยังบ้านปัทละหลักกิโลเมตรที่ 9 ขึ้นไปไม่กี่เมตรค่ะ ก็พบพิศวงตานกฮูกอยู่ใต้ต้นเป้ง แต่ว่าต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่ามีขนาดเล็กมากค่ะ สูงแค่ 7.5 ถึง 11 มิลลิเมตรเท่านั้น ลักษณะต้นก็คือมี 6 กลีบ สีเขียวอมน้ำเงิน สำหรับพิศวงตานกฮูกจะขึ้นที่บริเวณต้นเป้ง หรือว่าพืชตระกูลปาล์มค่ะ เพราะว่าต้องอาศัยเชื้อราในการเจริญเติบโต ถ้าปีไหนฝนดีก็จะพบได้เยอะนะคะ แต่ว่าออกแค่ปีละครั้งเท่านั้น ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม และเมื่องอกออกมาแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน จากนั้นก็จะตายไปค่ะ